สวัสดีค่ะ FC แฟนคลับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องหมิวชวนทำกิน วันอาทิตย์ที่ 28 พฤษภาคม พ.ศ. 2566 เมื่อวานแอนอรดีมี 2 งานนะคะ งานแรกก็จะเป็นงานประเพณีบุญบั้งไฟ งานที่ 2 แขกรับเชิญใจเกินร้อยที่ร้อยเอ็ดทั้งสองงานเลย สนุกมากๆ ถ้า FC ได้เข้าไปชมนะคะ แล้วก็ไปถึงหน้าเวทีม่วนสุดๆ เลย หลังจากซ้อแอนลงจากเวทีก็ได้กล่าวขอบพระคุณ เจ้าภาพงานประเพณีบุญบั้งไฟ อำเภอเกษตรวิสัย ขอบคุณพี่น้องจังหวัดร้อยเอ็ดที่มาให้กำลังใจ ซ้อแอนก็ยังกล่าวขอบพระคุณมาลัยน้ำใจจากหน้าเวที ไว้เจอกันใหม่นะคะ หลังจากจบงานเมื่อคืน วันนี้ซ้อแอนนะคะ คือวันที่ 28 พฤษภาตรงกับวันอาทิตย์ มีคิวงานต่อค่ะ เป็นแขกรับเชิญใจเกินร้อยเหมือนเดิม ที่บ้านอะลาง ตำบลหนองใหญ่ อำเภอเมืองจันทร์ จังหวัดศรีสะเกษ วันนี้ออนทัวร์มาศรีสะเกษนะคะ FC แฟนคลับแถวศรีสะเกษเมืองจันทร์ สะดวกเดินทางหรือจังหวัดใกล้เคียง ไม่ลำบาก มีเวลาลองมาจอยหน้าเวทีกันนะคะ ร่วมสนุกกันได้เลย วันนี้ซ้อแอนกับบอสบอยนะคะ ขึ้นเวทีด้วยกัน ทำงานร่วมกัน แฮปปี้สุดๆ เลย เพราะฉะนั้น FC แฟนคลับ ถ้ามาได้ลองมาสักครั้งหนึ่ง รับรองไม่ผิดหวังแน่นอนค่ะ คณะหมอลำใจเกินร้อยเวลาขึ้นเวที บทบาทการแสดงสุดยอด ระบบแสงสีเสียงแดนเซอร์มาจัดเต็ม อาจจะมาให้กำลังใจคณะหมอลำใจเกินร้อยและแอนอรดี สำหรับ FC ทุกๆ ท่านที่เดินทางไปได้ แอดก็ขอให้เดินทางปลอดภัยทั้งไปทั้งกลับ ขับรถด้วยความระมัดระวังนะคะ ช่วงนี้ฝนฟ้าตก ระวังไว้ก็ดีค่ะ เนี่ยค่ะ แอดอัปเดตคิวงานของแอนอรดีในแต่ละวันให้ทราบนะ 1 เดือนเต็มๆ ซ้อแอนจะมีเวลาพักไม่กี่วัน นอกนั้นคือทำงาน ถ้าไม่ทำแอนอรดีแบรนด์ส่วนตัว ก็ต้องมาที่วงใจเกินร้อย สุดยอดเลย หญิงเหล็กเลยนะคะ เก่งมากๆ ขอบคุณ FC แฟนคลับที่เข้ามารับชมรับฟัง คนใหม่เข้ามาแล้วอย่าลืมกดติดตาม จะได้ไม่พลาดข่าวสาร เป็นกำลังใจให้แอดด้วย ไว้พบกันคลิปหน้า สำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ